ว่าเสียงหนูยังแปลกอยู่ไหม
แปลกอยู่ มันคือใช้ไมค์อะไรใช้ไมค์หูฟังเหรอ
ใช้ไม่ดีรู้สึกว่าเป็นเด็ก
เด็กเกรียนเลยอ่ะเอาเงี้ยใช้เป็นเพื่อนอ่ะเอาวะ
อยากได้ยินอยากได้ยิน
โหลเจโหล เจ เออเดี๋ยววันนี้ใช้ไมค์ตัวนี้เล่นกันใช่ปะ
โคตรแย่อะ
ไอ้โหลรวมรวมแลนยัง
มึงไม่มึงแปลกไป
ใครไม่รวมแลนรวมแลนหน่อยเดี๋ยวมาไปไปจกปูนสองถุงก่อนขาดสองถุงต้องคาจีให้ลูก เอ้ยมันขำอะไรวะ
เออขำอะไรปะยังไม่เข้าใจ
เสียงแตกจัดทำไมเล่นในโอ่งทำไมเอาขึ้นมาเร็ว
ป้าไม่ได้อะไรจากเจเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมีคนจมน้ำช่วยด้วยครับจกปูนจกปูนนะลูกจกปูนนะลูก
ได้เลยครับ
ตอนนี้พอไฟหลักเองมา
ป้าใช้ไม้นี้คุยคุยกับลี่ได้ป้าถ้าสมมติ
สิ่งผมมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งมันไม่หูฟัง
ไม่ป้าเกลียนมาก มีใครมีปูนไหมอ่ะ มีใครมีปูนให้ยืมไหม
ฮัลโหลมีใครไปปูนให้ลูกบ้างถุงนึงขอถุงนึงขอถุงนึง
ไม่ไม่เป็นไรกัน
ลุงเสียงเป็นไรกัน
เลย